ภรรยาของผมมานอนกับผมครับนะแต่เขาก็ยังคุยอยู่กับมือที่3เลยครับ วิธีการแก้ถ้าคุณต้องการดึงภรรยากลับมาครับจริงๆเรื่องนี้ครูคมเคยสอนไว้ในคอร์สกำจัดมือที่3 1ครับอย่าไปทะเลาะด้วยครับ2ครับอย่าไป พยายามพูดครับว่ามือที่3เนี่ยแย่อย่างไรเพราะเขาจะไม่ฟังคุณ3ครับไม่ต้องทักไปหามือที่3หรือไม่ต้องทักไปหาแฟนของมือที่3ครับแต่สิ่งที่คุณควรทำคืออะไร4ครับทำให้2คนนี้มีปัญหากันเองครับ หน้าที่ของคุณคือเสี้ยมเขาควายให้ชนกัน หน้าที่ของคุณเป็นคนที่กำหนดกรอบขอบเขตครับว่า ให้2คนนี้ นะครับชกกันอยู่บนสังเวียนเนี้ยแล้วคุณอยู่นอกสังเวียนครับตะไบเล็บสวยๆนะครับเซ็ตผมหล่อๆรอชนะได้เลยครับหน้าที่ของคุณคือทำให้2คนนี้เขามีปัญหากันเองจริงๆในคอร์สกำจัดมือที่3เนี่ยครูคมเคยสอน มีมากกว่า10วิธีการทำให้2คนนี้เขามีปัญหากันเอง ยกตัวอย่างเช่น เวลาที่แฟนมาอยู่กับคุณเนี่ยครับคุณต้องถ่ายภาพคู่ ระหว่างคุณกับแฟนของคุณ ลงโซเชียลมีเดียครับแต่ข้อแม้นะครับว่าคุณจะต้องไม่ไปทะเลาะกับเขาก่อนหน้านี้เรื่องของมีมือที่3อันนี้คุณต้องแกล้งเป็นไม่รู้เลยครับ เพราะลูกศิษย์ครูคมเวลาทำแบบนี้ win ทุกเคสครับอย่าให้อารมณ์นำหน้าครับเพราะทุกอย่างจะพังแต่ถ้าคุณแซงเหมือนกับไม่รู้นะครับทำเหมือนกับว่าเอ้ยฉันยังไม่รู้ฉันยังจับไม่ได้ไล่ไม่ทันฉันยังเป็นคนที่คุณคิดว่าฉันเนี่ยอ่อนแอไก่อ่อนนะครับคุณก็แซงเป็นไม่รู้ครับแล้ววันหนึ่งเวลาที่ภรรยาอยู่กับคุณต่างๆพวกนี้ครับคุณก็ไอ้ที่รักถ่ายภาพด้วยกันดีกว่า แฟนก็จะยอมถ่ายกับคุณเพราะมันกลัวครับว่าเดี๋ยวคุณจะจับได้ไล่ทันแล้วเวลาคุณถ่ายภาพแบบนี้โชว์ลงในโซเชียลมีเดีย พอมือที่3มันเห็นบ่อยๆมือที่3จะเริ่มทะเลาะกับแฟนของคุณเองครับ เขาจะเริ่ม ท้าเลิกเขาจะเริ่มบล็อกกันเองเขาจะเริ่มชนกันเองคุณอยากมีเสน่ห์มากขึ้นถึง10เท่าครูคมเคยสอนไว้ในอีบุ๊ก6เล่มครับเล่มที่1อีบุ๊ก100ประโยคของคนมีเสน่ห์จงจำไว้ว่าคนพูดเป็นจะได้ทุกอย่างแต่คนพูดไม่เป็นจะเสียทุกอย่างมูลค่า 1,990 บาทเล่มที่2 100วิธีอ่านใจแฟนไม่มีใครหลอกคุณได้ถ้าคุณรู้ทันแต่ทุกคนจะหลงรักคุณถ้าคุณรู้ใจเขามูลค่า 1,990 เล่มที่3 100โพสต์ของคนมีเสน่ห์คนอยากตอบแชทและอยากคุยกับคุณถ้าคุณ present ตัวเองเป็นบนโซเชียลมีเดียแม้กระทั่งแฟนเก่ามูลค่า 1,990 บาทเล่มที่4อีบุ๊ก100คำชมของคนฉลาดถ้าคุณมีคารมแต่ไม่ได้ทำอะไรเลยคนก็หลงรักคุณแต่ถ้าคุณไม่มีคารมต่อให้ทำดีแค่ไหนคนก็ไม่เห็นค่าของคุณมูลค่า 1,990 บาทเล่มที่5อีบุ๊ก100 checklist ของคนมีเสน่ห์คุณต้องรู้ครับว่าถ้าเขาทักมาควรดองไหมหรือควรตอบถ้าเขาหายไปควรตามไหมหรือไม่ควรตามถ้าตามต้องตามยังไงถ้าแกล้งหายไปจะแกล้งหายยังไงให้ได้ผลมากที่สุดและเป็นวิธีที่คนฉลาดใช้มูลค่า 1,990 บาทเล่มที่6อีบุ๊ก100ประโยคพูดให้ตัวเองดูมีค่าคนจะเห็นคุณค่าของคุณเพราะคุณชี้นำสมองของเขามูลค่า 1,990 บาท อีบุ๊กทั้ง 6 ชุดนี้เนี่ยราคารวมทั้งหมด 11,940 บาท แต่ถ้าใคร CF โดยเฉพาะคนที่ดูคลิปนี้ครูคมให้โปรพิเศษอยู่ที่ 299 บาท ซึ่งไม่เคยจัดโปรแบบนี้ที่ไหนมาก่อน และสิทธิพิเศษเฉพาะ 5 ท่านแรกเท่านั้น วิธีการสมัครง่ายๆ เพียงแค่ 1 add Line ID @love_ 29 2 เมื่อเข้าไปที่ Line แอดแล้วให้พิมพ์รหัส 299 3 บอทจะทำการส่งหมายเลขบัญชีเพื่อให้คุณสมัครนะครับ 4 แจ้งสลิปไปที่ Line แอด 5 บอทจะทำการส่งอีบุ๊กทั้ง 6 เล่มนี้ให้คุณไปเลยทันทีครับถ้าคุณเรียนตอนนี้คุณก็มีเสน่ห์ตอนนี้ แต่ถ้าคุณบริหารเสน่ห์ไม่เป็นคุณก็ต้องวิ่งไล่ตามความรักไปตลอดทั้งชีวิตครับ